แล้วคลิปแรกของปี 2023 เราจะพาทุกคนขึ้นไปบินพารามอเตอร์
สวัสดีครับภูมิครับ
สวัสดีครับภูผิดครับ
ตอนนี้เราพาทุกคนมาบิน
พารามอเตอร์
อันนี้คือทำอะไรครับคุณจริง
อันนี้คือเช็คลมครับเพราะว่าเราต้องขึ้นสวนลม
อ๋อ อันนี้คือวิธีการเช็คลม
ได้ขึ้นลงต้องสวนลม ถ้าไม่สวนลมมันจะลงไม่นิ่ม
อ๋อ
จะต้องรู้ว่าลมมาจากทิศไหนในประเทศไทย มีสองคนที่บินอย่างผมได้ มีผมกับมีอีพี่คนหนึ่งที่บินแบบนี้ นอกนั้นเขาจะใช้แบบมีล้อหมดเลย ซึ่งแบบมีล้อก็มีข้อจำกัดเยอะในเรื่องของสนาม เรื่องของการลง สนามไม่เรียบก็ขึ้นไม่ได้ 4 ลิตรได้1 ชั่วโมง อันนี้เราเติมไป 6 ลิตร 6 ลิตรก็ประมาณชั่วโมงครึ่งอากาศยานเขาจะไม่เติม พอดีครับสมมติว่าเราจะบิน 20 นาทีบินชั่วโมงหนึ่งเราจะเติมเกิน
เขาเติมเผื่อ อ๋อ
เหมือนเครื่องบินเนี่ยเขาจะไม่เติมไปพอดี
ครับ
เติมเผื่อว่าลงไม่ได้
อืม
เผื่อจะต้องร่อนรออะไรอย่างนี้
ถึงจะสตาร์ทแล้ว
แล้วก็หมุนใบพัดขั้นตอนนี้อันตรายสุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคันเร่งค้างเนี่ยมันจะหมุนตีแล้วก็แตกกระเจิงกันเลย ฉะนั้นเราต้องเช็คก่อนว่าคันเร่งไม่ค้าง
อ๋อ
คือประเทศไทยเนี่ย เราลูกทุ่งไงเราเป็นแบบตีใบ แต่ว่าเมืองนอกเขาจะใช้แบบ hand start ซึ่งจริงก็มีแต่ว่าเราจะตีใบก่อนเพื่อให้มันสตาร์ทง่าย สตาร์ทด้วยการตบใบก่อน
เท่เหรอเฮีย
อันนี้เราต้องเช็คก่อนว่าเครื่องไม่ดับ ก่อนจะไป ถ้าเครื่องมันดับหรือเครื่องมันสะอึกก็ไม่ไป ลองรอบ take off ครับ
อ๋อ ตอนขึ้นมันต้องแรงที่สุด
ใช่ครับถ้ามันสะอึกเราก็จะต้องไม่ใช้มัน ว่ามันไม่สะอึกคราวนี้เราก็ต้อง visual check ครับ ว่าทุกอย่าง อยู่ปกติหรือเปล่า อันนี้ใบพัดเรียกว่าอะไร propeller อันนี้คือ propeller ถ้าไม่มีใบพัดบินไม่ได้นะเนี่ย มันสตาร์ทอย่างนี้ได้ด้วยนะ
นี่สตาร์ทมือ
กดปุ่มเขียวแล้ว กดปุ่มเขียวให้คุณคิดหน่อย
อ๋อ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะน้องน้องอ่ะ
ให้เราทำกดปุ่มเขียว เอ้ย
เอ้ยกินชอบ
เท่ไหม เอาละคราวนี้ขึ้นไปบนอากาศจำไว้นะเขียวเปิด แดง
ลง
ปิดนะโอเคเราจะลงเดี๋ยวคุณให้กดปุ่มแดงนะครับโอเคใครขึ้นก่อน ไปยิงฉุบ
เฮ้ย
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ สองเป้านะยาวเป้าฉุบ
อะไรอ่ะ
อีกเป้าหนึ่งอีกเป้าหนึ่งยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เหลี่ยมจัดนะเรา
ช้า
ลูกกินเหลี่ยมนะลูกกิน
แทนนั้นคุณจะดูถ้าหนูไม่ตอบสนองคุณคิงพาลงเลยนะลูกแบบนั่งแบบ อย่างเงี้ย ทั้งที่บอกกางแขนเอาบิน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 ก็ต้องบินกับคุณคิงนะเตะขาเตะขาอย่างเงี้ยเพราะคุณคิงต้องดูผู้โดยสารเป็นหลักนะครับย้ำกันนิดนึงนะครับ มันจะต้องวิ่งเยอะนะลูก มันจะต้องวิ่งหนูกระโดดนั่งไม่ได้นะลูก ถ้าสมมติว่าคุณคิงบอกว่าโอเควิ่ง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 หนูจะต้องวิ่งจนลอยนะลูก เอาวิ่ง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 เอาวิ่งเลย อันนี้เราจะออกตัวแล้ววิ่ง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 อ่ะคราวนี้พอมันยกจะเป็นอย่างนี้ รู้สึกไหม คราวนี้มันยังหนูยังนั่งไม่สบายท่านี้หนูต้องจัดที่นั่งนะครับจัดที่นั่งอ่ะคราวนี้จัดที่นั่งเดี๋ยวคุณสอนวิธีจัดที่นั่งตอนแรกมือหนูจับอย่างนี้ เสร็จแล้วหนูก็ปล่อยมือหนูเอามือมาจับตรงนี้ เห็นไหม ข้างนี้จับตรงนี้เห็นไหมครับ นิ้วโป้นิ้วโป้จัดแล้วดัน ดันให้มันไปอยู่ใต้ตูดหนูให้หนูนั่งให้ได้เต็มตูด1 2 3เอาจัดที่นั่งจัดที่นั่ง
อ๋อ ดันดันไป
เห็นไหมมันหนูใช้ไข่บินอยู่เดี๋ยวตอนเนี้ย เห็นไหมมันตรงไข่หนูอะ หนูต้องจัดที่นั่งหนูต้องนั่งให้สุดเอาขาแล้วก็ดันตูดให้มาสุดไม้ให้ได้สุดที่นั่งให้ได้โอเคเก่งมากโอเคหนูต้องบินท่านี้นะลูก
อ่า
เข้าใจไหมถ้าหนูบินใช้ไข่บินงูพาลงเลยนะ โอเคอ้าวลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่วิ่ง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 หนูยังไม่โดดเลยแป๊บนึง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 
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนปูก่อน
วิ่ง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 ลอยลอยวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่วิ่ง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 เก่งมากโอเคเอาจัดที่นั่งครูคิมบอกจัดที่นั่ง จัดที่นั่งครับ โอเคนั่งสบายยัง ยกนิ้วโป้ให้ดูหน่อย โอเคนี่คือสัญญาณของเรานะโอเคป่ะเพราะสำคัญมากนะครับกระโดดก่อนไม่ได้นะครับกระโดดก่อนร่มมันจะทิ้งลงอย่างนี้มันจะเสียจังหวะตอนกำลังอย่างเงี้ยมันกำลังจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วถ้าน้องนั่งก่อน
เออ อ๋อมันอย่างงี้
มันจะซุดอย่างนี้ก่อน
อืม
ซึ่งลมมันไม่ได้ตึงพอที่จะรับอาการซุดได้เพราะว่าลมมันไม่ได้ช่วยยกเราอ่ะ safety first ครับผม
อ่า
หนูใส่เองได้ไหมอันนี้เขาเรียก ear plug เอาไว้อุดหูเพราะเสียงเครื่องมันจะดังนะลูก
พร้อมไหม พร้อมชูนิ้วโป้ง
มั่นใจหน่อยลูกมันห้อยๆยังไงอยู่ไม่รู้พอเริ่มจะขึ้น
พอเริ่มจะขึ้นเริ่มน่าเสีย อยากรู้ตัวนี้กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัว
เขาเรียกปีกนะครับภาษาอังกฤษเรียก wing
ตอนนี้กำลังจะ take off นะครับ หรือว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ เพราะว่าลมวันนี้ลมนิ่งมากคุณครูเขาบอก ไปแล้ว ตอนนี้เริ่มบินสูงขึ้นแล้วนะฮะ เหมือนน้องเริ่มปรับตัวได้ถ้าน้องโอเค คุณครูเขาก็จะบินให้สูงขึ้น
มือให้หน่อยโบกมือเยอะๆเลย กดสวิตช์ดับหน่อยกดแดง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  แดงกดค้างอีกค้างอีกค้างอีก โอเคเราดับแล้วนะครูดีครับ ครูดีตะโกนให้คุณคิงหน่อยเดียว เย้กางแขนบินเลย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 กางแขนบินเยี่ยมมากเก่งมากคนเก่ง เก่งมากครับผมตะโกนด้วยตะโกนด้วยติขาวู้ฮู้ ดับเครื่องแล้วดับเครื่องแล้วครับ
มาแล้ว ยอดเลย
เก่งมากครับคนเก่งไงบ้างลูก
สนุกดีครับ
กลัวเปล่า
ไม่มากครับ
แต่เอากลัวหน่อยแต่ไม่มากใช่ไหม
ครับ
แล้วกลัวกับสนุกอันไหนสนุกอันไหนมากกว่ากัน
สนุกกว่า
จริงเหรอ
เป็นไงบ้างครับปรูกิจ
เห็นน้องทำได้แล้วน่าจะง่ายแล้ว
หนาวมากครับข้างบนหนาวจนตัวสั่น
ฮะ อ๋อแล้วประสบการณ์ครั้งแรกรู้สึกยังไงมั่งตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
สนุกใช่ไหม
สนุกดี
เฮ้ย ถ้าสมมติครั้งหน้ามีขึ้นอีกไหม
มี
ไม่อีกเหรอ
นั่งร้านข้างบนหรือแม่งก็หลุดอย่างนี้น้ำขึ้นได้เหรอ
โหสุดยอด ตอนนี้นะครับสุดท้ายแล้วคิวเฮียภูมินะครับ ภูกิจนี้ success ไปแล้วเรียบร้อย ไป ไปแล้วเย้ <laughs> เฮียยังถีบขาอยู่เลย มาแล้วนี่โชว์มาแล้ว ไปแล้ว
เป็นคนกดเองกดค้างนะค้างนานๆ โอเคดับแล้วลูกดับแล้วตอนนี้เครื่องยนต์ดับแล้วนะครับ ใบพัดไม่หมุนแล้วนะครับตอนนี้ต้องลงอย่างเดียวแล้วลูก ตะโกนหน่อยตะโกนหน่อย วู้โอเคเราจะลงแล้วมาตะโกนหน่อยวู้ วู้ คุณย่าภูภูมาแล้ว ภูภูมาแล้ว
อ้าว
โอเค
โอ้ยฮะ
ไงภูภูมิ
สนุกดี
ชอบตอนไหนมากที่สุด
ตลก
ตอนลงเหรอเสียวดีเนาะ
เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างสัมผัส
สนุกมากเลย
เราจะให้มาอีกนี่มาไหมมาอีกรอบไหม
นั่งนั่งแค่นี้ครับ ยากไหมตอนลงต้องลงมายืนอย่างนี้ โอ้ยเหนื่อยไหม
<laughs>
หนักกระเด็ก เก่งมากเครื่องดับแล้วครับผม จะต้องลงแล้วนะ จะบอกอะไรก่อนลงพื้นไหม
โอ้ยสนุกมากค่ะ
ว้าย มาแล้วมาแล้ว ลงแล้วลงแล้วคุณย่าโอเค ยืนครับผมเป็นไงครับผม
โอเคสนุกมากค่ะ
ลงแรงไหม
ไม่แรงค่ะ
นิ่มไหม
นิ่มมากเลย
ไอ้หยาอายุเท่าไหร่แล้วเราปีนี้
62แล้วค่ะ
โอ้โหนึกว่าสาวๆ <laughs> ทำไมกล้าขึ้น
<laughs> เห็นหลานขึ้นได้ค่ะก็เลยขึ้นบ้าง
อ๋อเห็นหลานเป็นหนูทดลองเรียบร้อยแล้ว <laughs> ส่งหลานเป็นหนูทดลองเรียบร้อยแล้ววิวเป็นไงบ้างครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ <laughs> โอ้วิวดีมากเลยค่ะอากาศก็เย็นสบาย
ว้าวโอเคเยี่ยมครับบ๊ายบายฝากชวนเพื่อนหน่อยครับ
bye bye ไว้มา เพื่อนๆอย่าลืมนะคะมาบินพารามอเตอร์กันค่ะสนุกมากเลยค่ะอากาศก็ดีครูคิงก็ใจดีค่ะ
เย้บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมครูคิงครับจากช่อง
<laughs>
Star Promoter BKK เริ่มฝึกบิน Paramotor นะครับวันนี้มาทำภารกิจพาบ้านน้องภูภูมิภูกิจนะครับและคุณย่าพาคุณย่าขึ้นด้วยนะครับก็วันนี้ปลอดภัยนะครับแล้วก็อากาศดีมากวิวสวยมากนะครับในบรรยากาศของลมเหนือเราบินอยู่แถวกรุงเทพนะครับตอนเหนือทางจะค่อนมาอยุธยานะครับวิวสวยพื้นที่ปลอดภัยนะครับสำหรับคนที่สนใจกีฬา extreme นะครับแล้วก็อยากจะบินอย่างปลอดภัยนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาใน Facebook Fanpage Star Paramotor BKK ได้นะครับแล้วก็เข้าไปดู YouTube ก่อนก็ได้หรือว่าไปดูรีวิวใน Google Map สนามเริ่มฝึกบิน Paramotor นะครับหรือ Star Paramotor BKK Field นะครับฝากกดไลค์ติดตามด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใน description ด้านล่างนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ถ้าใครชอบคลิปบินพารามอเตอร์อย่างนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย